ตลาดสดพระราม4
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว เครื่องปรับอากาศแคเรียคอปเปอร์ 11 พริกไทยตราไร่ทิพย์
และร้านนี้นะคะนอกจากของคาวแล้วเรายังมีของหวานด้วยอย่างที่เมื่อกี้บุโกะบอกก็คือลี่ถัง
ใช่แล้ว <chuckles>
ลี่มาจากสาลี่
ใช่ค่ะ
ถังก็คือเอาไปต้มไปตุ๋นต่างๆเป็นของห่วานเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนทำเริ่มจากน้ำนะคะต้มให้ร้อนก่อน
ใช ใช่ ค่ะ ใช่ให้เดือดเลยนะคะแล้ว
แล้วก็
ใส่เห็ดหูหนูขาวลงไป
เห็ดหูหนีเฮ้ยเห็ดหูหนูเฮ้ยถูกแล้ว
หูหนู <chuckles> ถูกแล้วค่ะโอเค
ค่ะ ประมาณกี่ชั่วโมงพี่
ประมาณจริงๆอ่ะต้มตอนเช้าเนี่ยจะได้กินตอนบ่ายตอนเย็นๆเลย
อุ๊ยแล้วลูกค้าจะได้ทานกินเหรอ
เช้า เราต้องต้มทิ้งไว้ ข้ามคืนค่ะหมายถึงว่า
มันจะได้อร่อย
อ่าใช่ใช่
มันจะได้เข้าเนื้อเข้าหนังนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ตามด้วย
ตามด้วย พุทราจีนใช่ค่ะ
พุทราจีน เก๋ากี้ค่ะใส่ลงไปค่ะนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายสาล
ใช่ค่ะสาลี่น้ำผึ้งค่ะ
ี่น้ำผึ้งใส่ลงไปเลย มันทำไมต้องเป็นสาลี่น้ำผึ้งอะแม่
มันจะเหมือนมันจะฉ่ำกว่าค่ะ
อ๋อเพราะว่าสาลี่น้ำผึ้งมันทำให้หอมใช่ไหมล่ะ
ค่ะใช่ใช่ อ้าวลืมใส่เกลือ
อันนี้เกลือนะคะเกลือใส่แบบนิดเดียวพอใส่ลงไปค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่หนูพูดตรงๆเลยนะจากที่หนูดูเนี่ยเมนูเนี้ยถ้าเกิดหนูยังไม่เห็นสำเร็จ หนูคิดว่าพี่ทำจับฉ่าย
<laughs>
แต่มันต้องรอเสร็จก่อนถูกต้องไหม
ถูกก็ <chuckles>
งานบุโกะนะคะจะปิดฝาก่อนแล้วอีกชั่วโมงครึ่ง มาดูกันค่ะ
ค่ะ
ขนมลี่ถังเป็นขนมที่คนจีนจะทำในเทศกาลงานไหว้ต่างๆ แต่พี่ตุ้ยเลือกที่จะเอามาทำขายเพราะเมืองไทยเป็นเมืองร้อนกับร้อนมากร้อนหมายลี่ถังก็เลยเป็นขนมหวานเย็นช่วยคลายร้อนได้ดีทีเดียวและของในร้านส่วนใหญ่กินแล้วเผ็ดกินแล้วเลี่ยนเจ้าลี่ถังก็เลยเป็นอีกหนึ่งช้อยส์ที่ลูกค้าเลือกกินเลือกสั่งค่ะเพราะไม่ค่อยมีใครทำขายแหมถูกอกถูกใจกันไป
จริงๆเมนูนี้นะมันต้องต้มทิ้งเอาไว้ตั้งแต่เช้าหรือไม่ก็ต้มค้างเอาไว้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้าอยู่ในเนื้อสาลี่
ใช่ค่ะ
และมันจะทำให้ฉ่ำใจเวลากินสมมติร้อนๆเงี้ยใกล้หน้าร้อนเข้ามาทุกทีละเมนูนี้ถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะ
ใช่ ใช่ สูงวัย
สวสูงวัยอะสรรพคุณก็คือ
สูงวัย <chuckles> ช่วยบำรุงปอดค่ะบำรุงปอด
บำรุงปอดบำรุงใจ
อืมใช่ <chuckles> บำรุงเลือด
บำรุงเลือด
อ่าใช่ค่ะ
เลือดไหลเวียนได้ดี่ทานแล้วรู้สึกแบบ
ใช สด
ชื่นฉ่ำ
สดชื่นใช่
สดชื่น ยิ่งใส่กับน้ำแข็ง
น้ำแข็งใช่ค่ะเสิร์ฟคู่น้ำแข็ง
โอ้ ถ้วยเท่าไหร่คะ
ถ้วยละ45ค่ะ
อ๋อเธอสาลี่น้ำผึ้งนะเขาตักให้แบบจุกๆด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือกว่าจะได้กินเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ อ่า ใช่นานใช่
ถือว่า45 บาทโอเคราคาตลาดทั่วไป
ใช่ค่ะ
จับต้องได้ไม่ได้แพง
จับต้องได้
ฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตามแตง ขนมหม้อแกง ราคาไม่แพง
สีสันดูสดชื่นมากเลยยังไม่ได้กินนะ
สดชื่นไหม
Oh my gosh
<chuckles>
มันจะออกหวานหวานเปรี้ยวๆแต่มันชื่นใจนะเปรี้ยวมันได้มาจากอะไรอ่ะพี่
อาใช่ ใช่ค่ะ น่าจะตัวพุทราจีนน่ะค่ะแล้วก็ตัวเก๋ากี้อะค่ะ
มันหอมนะเธอ
อืม มันเหมือนแกงจืดเนาะ <chuckles> ลูกค้าจะนึกว่าแกงจืด <chuckles>
คือถ้าเกิดสมมติว่าไม่รู้ว่าเธอนึกว่าพี่เขาต้มน้ำซุปข้าวมันไก่ตอนแรกอันเนี้ยที่เด็ด
ใช่มันจะฉ่ำ <chuckles> สดชื่น
โอ้พี่ คุณผู้ชมมันสดชื่นจริงๆเหมาะ
<chuckles>
สมมติว่าทานอะไรที่มันเผ็ดร้อนไปแล้วว่า
ใช่ ใช่
พอว่าได้ตบของหวานมันชื่นใจนะพี่เนาะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นเหมือนสมุนไพรอ่ะ
บำรุงปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้หนูรู้แล้วแหละว่าทำไมสวถึงชอบ
<chuckles>
สาลี่ช่ำๆหวานอมเปรี้ยวกำลังดี บอกเลยขนมลี่ถังเนี่ยเหมาะกับอากาศบ้านเราจริงๆ และมาร้านนี้นะคุณผู้ชมเขายังมีชาร้อนเสิร์ฟให้กินฟรีไม่อั้นอีกด้วย เฮ้ย ใจดี
อย่างที่บอกแหละว่าร้านเราขาหมูเบตงอ่ะเรามีชาจีนให้กินใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เสิร์ฟเป็นอย่างนี้เลยเหรอฟรีเลยเหรอ
ใช่เสิร์ฟแบบนี้เลยฟรีเลยฟรีเลยทุกโต๊ะค่ะ
ทุกโต๊ะ โอ้ยพี่น่ารักจังเลยอ่ะทำไมเราถึงคิดคอนเซ็ปต์ให้เขาดื่มชาฟรีล่ะ
<chuckles> เหมือนกับเราทานขาหมูมามันอาจจะมีมันๆเงี้ยค่ะอามันเลี่ยนใช่เออใช่ใช่ค่ะล้างด้วยชาร้อนๆเนี่ยมันก็จะ
มันเลี่ยนพี่มันต้องล้างเนาะ เราก็แจกให้เขาไปเลยคนละหนึ่ง
1เหยือกต่อโต๊ะค่ะ
เหยือกแบบนี้สมมติว่าหนูพาแม่มาพา
ใช่ค่ะ
อากงผู้จัดการมา
ค่ะ
เนี่ยถ้าหนูกินหมดแล้วหนูขอเติมได้ปะ
ได้
พี่ใจดีจังเลย
<chuckles> อืม
Oh my gosh เดี๋ยวขออนุญาตนะคะร้อนๆนะขออนุญาตดมก่อน หอมมากนะ ฉันรู้สึกว่ามันคล่องคอ เพราะว่าฉันเนี่ยต้องดื่มน้ำอุ่นละเพราะฉันใช้เสียงเยอะใช้คอเยอะพอได้อันเนี้ยมันชุ่มคอนะพี่
<chuckles> ใช่ค่ะ
อุ้ยกินดีจังเลยอ่ะ
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้าแม่ค้าน่ารักคึกคักคึกคักรีบเข้ามาจอย
นอกจากบรรยากาศจะเหมือนและของสะสมก็ยังเหมือนด้วย ของเก่าของแก่เอามาจากไหน
<chuckles> เอามาจากบ้านเจยุนไถ่
เจยุ่นนางก็ใจถึงนะ
อา <chuckles>
นางมาเป็นหุ้นส่วนแล้วนางก็เอาของมาแต่งร้านให้ด้วยเหรอ
ใช่มันจะได้เก่าจริง
โอ้แต่เขาถึงจริงนะและนอกจากของสะสมต่างๆแล้วก็ยังมีนี่แปะที่ทุกคนจะต้อง
เออ <chuckles> มีค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
มีบูชาทุกบ้านนะ ลูกหลานชาวจีนหรือใครก็แล้วแต่เวลาจะเปิดร้านค้าขายทำธุรกิจก็ต้องมีแปะนะ
ถูกต้องค่ะใช่
มาอยู่ด้วยนะคะนั่นรูปแม่เหรอ
ใช่ค่ะรูปคุณจองยุกยินเลยค่ะหม่าม้า
มา
ใช่ค่ะ
ชื่อจองยุกยินนี่ใช่ไหมเจ้าของสูตรขาหมูเธอ
สวย ใช่เลย <chuckles>
เป็นแม่ของพี่ยุ่น
พี่ยุ่นใช่
โอ้โห ตอนนั้นขนตาเบอร์แรงมากเลิศ
<laughs>
ตอนนี้หม่าม้าจองยุกยินไม่ค่อยสบายค่ะ รักษาตัวอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ถึงไม่ได้มาที่ร้าน แต่ก็รับรู้ว่าเชฟยุ่นลูกสาวคนสวย เอาสูตรขาหมูแสนอร่อยของหม่าม้าจองยุกยิน มาทำขายให้ลูกค้าได้ลิ้มรสความอร่อยของอาหารพื้นถิ่น ชาวเบตงแท้ๆจ้า
วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้รายการตลาดสดพระรามสี่ของเรามาบุกนะคะ ข้าวขาหมูเบตง
ส่ง
จองยุกยินนะคะ สูตรขาหมูเบตงแท้ๆ จากคนเบตงเลยอร่อยมาก ๆ เลยนะคะ
ของ
แน่นอนค่ะ รายการตลาดสดพระรามสี่สัปดาห์หน้าจะพาไปไหนนะคะต้องรอติดตามทุกวันเสาร์4:15 ทางช่อง 3 กดหมายเลข 33 วันนี้บุ๊กโกะลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินมีมีมี เชียนมีแต่ทูบไม่เธอกินไม่ทำงานเลยเธอกินหมดแล้วเธอไม่ทำงานฉันเลย
<chuckles>
โพลิพัทจัดให้